วัสดีครับแอลนูแฟนเพจเมื่อนี้มาชี้เป้ารถกระบะตอนเดียว รถใส่งานขนเงินขนทองเข้าบ้าน มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับสำหรับรถกระบะพ่อใส่งาน ราคาพิเศษครับ บอกเลยว่าผู้เอาไปเข้าฮั้วเข้าสวนแก่หญ้าแก่งัว ให้งัวให้งัวให้ควายหรือว่าไปเข้าฮั้วเข้าสวนนี่ขนอ้อยขนมัน ราคามีบอกเลยว่าสุดยอดครับ หวานเจี๊ยบอ่ะ นี่ครับนี่ กระบะตอนเดียว Mitsubishi L200 Strada <laughs> เอารถคันนี้ครับ สีสันภายนอกบอกไว้ก่อนว่าเป็นเขิบเป็นเขิบครับเป็นรุ่นแตกลายง่าจักหน่อย นี่ฝากระโปรงครับนี่ สีสันก็มีห้อยแตกนะครับ <laughs> สำหรับท่านที่รับได้นะครับรถคันนี้เนาะเป็นรถเข้าฮั้วเข้าสวนเป็นรถใส่งานแบบรุ่ยๆแบบบ่ได้เสียดาย รถคันนี้บอกเลยว่าราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ <laughs> ใส่งานได้ทะเบียนมีครบนะครับ เอกสารพร้อมโอน เอาผ้าชมภายนอกกันซะก่อนด้านหน้าด้านหน้านี่ตาร้อนๆเต็มๆทั้งสี่ครับนี่สำหรับรถกระบะ Mitsubishi L200 Strada สีแตกแก้มแตกนะครับนี่ เอามีรอยร่องรอยการเฮ็ดสีมาครับนี่ช่วงบางคนทั้งหน้าแห้งๆนะครับ เบิ่งกันสะก่อนแต่ว่าดอกยางเพิ่นนี่มีรอยแหง อาจจะได้เปลี่ยนนะครับ ดอกยาง <laughs> เอาเบิ่งใกล้ๆชมกันไปก่อนครับนี่พาท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งรอบคันครับ แต่ภายในบอกไว้ก่อนรถคันนี้ภายในก็น่าใช้อยู่ดี <laughs> เอาโดยรวมแล้วครับนี่ซองเบิ่งคัดซี่กันสะก่อนครับนี่ คัดซี่สวยๆนะครับ พิจารณาไปพร้อมๆกันช่วงล่างนี่เป็นรถขายตามสภาพครับนี่อยู่ที่ร้านพ่อบุตรรถบ้านลดราคาขายพิเศษตามสภาพนะครับบ่ได้เก็บงานเฮ็ดสีให้มาแบบใดกะเฮ็ดจังกะขายให้จังสั่นเลยสำหรับท่านที่รับได้นะครับ ท่านผู้ชมที่ว่าเอารถไปใส่งานไปจอดนำฮั้วนำสวน ที่เฮาเอาไปบุกเบิกไปใส่แบบบุกเบิกจักหน้อยครับนี่แต่ว่าห้อยเปิดโป้สีนี่หนาเติบครับเป็นนิ้วพุ่นละอันนี้ก็มาพิจารณาเอาเด้อครับนี่สำหรับบางขอกบางคนทั้งล้อช่วงล่างนี่แห้งครับภายในแห้งมีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อมครับส่วนสีนี่มองใดมันลอกมันแตกนี่ก็มีรอยเจ้าของเก่าเพิ่นเอาไปทาครับ <laughs> ทาสีให้ล้ออะไรมีครับในช่วงล่างแห้งกินกินอยู่ครับในช่วงล่างก็เอาพิจารณากันเอาครับสำหรับท่านผู้ชม ที่สนใจอยากได้รถกระบะตอนเดียว หรือเพิ่นเอิ้นรถกระบะหัวเดียวเนาะเอาไปใส่ติดเฮือนติดซ่านเอาไปเข้าฮั้วเข้าสวนไปแก้อ้อยแก้มัน ไปลุยๆใส่รถแบบว่าบ่แบบบ่ทนุถนอมเพิ่นว่าเอานี่ครับนี่ บอกก่อนว่าแหนบนี่โอ้หลายสั้นครับแหนบหนาดีครับคัดซี่ก็โอเคครับหนาใส่ บ่ได้เสริมบ่ได้เติมบ่ได้ดามคัดซี่สวยครับคัดซี่สวยนะใส่แต่ว่าสีภายนอกมีรอยแตกให้เห็นครับนี่พวงมาลัยพาวเวอร์กระจกนี่ขึ้นลงด้วยมือนะครับเกียร์เป็นเกียร์กระปุก นะครับเกียร์เป็นเกียร์กระปุก นะครับใช่แล้วพวงมาลัยปรับระดับได้นะครับ พวงมาลัยปรับระดับได้พวงมาลัยพาวเวอร์ นี่ เดี๋ยวหาหมองเปิด ฝากระโปรงให้เบิ่งก่อนครับ นี่แอร์มีนะครับแอร์เย็นแต่เพลงนี่บ่มีมีตั้งแต่ ช่องเพลงครับต้องเติมเกียร์กระปุกบ่ภายในบ่หนังหลังคามีรอยเจิมครับกระจกมีโอ้โหประตูกรึบกรึบครับบ่ย่อนครับประตู ช่วงล้อนะ นี่นะครับ นี่ท่านได้พิจารณากันอาจจะมีเห็นน้ำมันห้อยเยิ้มจักน้อยเอากลับมาพิจารณากันเอาครับที่สนใจอยากเอาไปใส่ไปเข้าหัวเข้าสวนเนาะครับสำหรับผู้ที่อยากได้รถราคาประหยัดครับนี่สำหรับห้องเครื่องนี่ให้เบิ่งกันเลยครับนี่สะอาดสะอ้านครับแห้งๆให้เบิ่งกันใกล้ๆให้ชมกันจอๆนี่เลยนะครับนี่ ห้องเครื่องสวยๆนี่นะครับสำหรับรถกระบะหัวเดียวตอนเดียวกระบะ Mitsubishi L200 ไซโครนสตราด้านี่ครับให้เบิ่งกันแบบนี้ละเอาชมกันเบิ่งพิจารณากันเอาเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าอยากได้รถหัวเดียวรถตอนเดียวเอาไปเข้าหัวเข้าสวนแต่บ่ได้ติดเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้ผมบ่ได้เอากุญแจมานำเลยบ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่งราคากับพิเศษพิเศษราคาหวานเจี๊ยบกันเลยเอาปิดไว้สักก่อนครับนี่ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับนี่ฟังอีกครั้งจำอีกที่ 39,000 บาทครับสำหรับรถกระบะ Mitsubishi Strada L200 ไซ นี่ตัวนี้ครับนี่สตราด้า L200 ครับนี่คันหนึ่ง ราคา 39,000 บาท เอกสารพร้อมโอนครับสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ นี่นะครับนี่ว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ